ความสัมพันธ์เป็นพิษทำชีวิตพังได้อย่างไร เมื่อความรักกลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ความสัมพันธ์คือรากฐานสำคัญของชีวิตมนุษย์ เราต่างโหยหาการเชื่อมโยง ความเข้าใจ และความรักจากผู้อื่น แต่ในบางครั้งความสัมพันธ์ที่ควรจะเป็นแหล่งพลังงานและความสุข กลับกลายเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ ความเจ็บปวด และการทำลายล้างอย่างเงียบงัน นั่นคือเมื่อเราตกอยู่ในวังวนของความสัมพันธ์เป็นพิษ หรือ Toxic Relationship ความสัมพันธ์เป็นพิษไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสัมพันธ์ในครอบครัว เพื่อนฝูง หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงาน มันคือความสัมพันธ์ที่บั่นทอนสุขภาพจิต อารมณ์ ความเชื่อมั่นในตนเอง และอาจส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อทุกแง่มุมของชีวิต จนอาจกล่าวได้ว่าทำชีวิตพังได้อย่างแท้จริง การตระหนักรู้ถึงสัญญาณและผลกระทบของความสัมพันธ์เป็นพิษนี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อที่เราจะสามารถปกป้องตัวเอง และหลุดพ้นจากโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นนี้ ชาร์ปห้า ความสัมพันธ์เป็นพิษคืออะไร ความสัมพันธ์เป็นพิษคือรูปแบบความสัมพันธ์ที่ทำลายล้างความผาสุกทางอารมณ์ และจิตใจของบุคคลที่เกี่ยวข้อง มันอาจไม่ได้แสดงออกในรูปแบบของความรุนแรงทางกายภาพเสมอไป แต่ส่วนใหญ่เป็นความรุนแรงทางอารมณ์ และจิตใจที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนกัดกินตัวตนของอีกฝ่ายอย่างช้าๆ ลักษณะทั่วไปของความสัมพันธ์เป็นพิษคือ ขาดความเคารพ ไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ฟังความคิดเห็นหรือดูถูกดูแคลน ขาดความไว้วางใจ ไม่เชื่อใจกัน ระแวงกัน หรือมีการโกหกหลอกลวง ขาดการสนับสนุน ไม่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน หรือแม้กระทั่งพยายามบั่นทอนความฝัน และเป้าหมายของอีกฝ่าย มีการควบคุมบงการ พยายามควบคุมการกระทำ ความคิด อารมณ์ หรือการเข้าสังคมของอีกฝ่าย มีการวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบอย่างต่อเนื่อง ตำหนิ ติเตียน หรือจับผิดอีกฝ่ายอยู่เสมอ โดยไม่มีการสร้างสรรค์ ความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งเหนือกว่า ฝ่ายหนึ่งมีอำนาจควบคุมอีกฝ่ายมากเกินไป ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ต้องสวมหน้ากากหรือปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลา เพื่อให้อีกฝ่ายพอใจ มีการข่มขู่หรือการทำให้กลัว แม้จะไม่ใช่ทางกาย แต่เป็นการข่มขู่ทางอารมณ์ ความรู้สึกผิดและละอายใจ ผู้ที่อยู่ในความสัมพันธ์เป็นพิษมักจะถูกทำให้รู้สึกผิดในสิ่งที่ไม่ได้ทำ หรือถูกทำให้ละอายใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น ซึ่งเป็นการบิดเบือนความจริง และสร้างบาดแผลทางอารมณ์อย่างรุนแรง การตำหนิติเตียนผู้อื่นเสมอ ไม่ยอมรับผิด โยนความผิดให้ผู้อื่นเสมอ ความโดดเดี่ยวทางอารมณ์ แม้จะอยู่กับใครสักคน แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างที่สุด เพราะไม่ได้รับการยอมรับ ความเข้าใจ หรือการสนับสนุนที่แท้จริง การปั่นหัวแก๊สไลท์ทำให้เราสงสัยในความเป็นจริงของตัวเอง สงสัยในสติปัญญา หรือสงสัยในความทรงจำของตัวเอง ขาดการสื่อสารที่ดี สื่อสารกันไม่ได้ เข้าใจผิดบ่อย หรือมีการเก็บงำความรู้สึก ความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งเหนือกว่า ฝ่ายหนึ่งมีอำนาจควบคุมอีกฝ่ายมากเกินไป ความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งเหนือกว่า ฝ่ายหนึ่งมีอำนาจควบคุมอีกฝ่ายมากเกินไป ความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งเหนือกว่า ฝ่ายหนึ่งมีอำนาจควบคุมอีกฝ่ายมากเกินไป ความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งเหนือกว่า ฝ่ายหนึ่งมีอำนาจควบคุมอีกฝ่ายมากเกินไป ความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งเหนือกว่า ฝ่ายหนึ่งมีอำนาจควบคุมอีกฝ่ายมากเกินไป ความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งเหนือกว่า ฝ่ายหนึ่งมีอำนาจควบคุมอีกฝ่ายมากเกินไป รู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์ ทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน หรือหลังจากคุยกัน จะรู้สึกหมดพลัง รู้สึกแย่กับตัวเอง สาม ทำลายความสัมพันธ์กับผู้อื่น ตัดขาดจากโลกภายนอก คนที่เป็นพิษมักจะพยายามควบคุมและตัดขาดเหยื่อออกจากเพื่อน ครอบครัว หรือวงสังคม เพื่อให้เหยื่อไม่มีที่พึ่งและอยู่ภายใต้อำนาจการควบคุมได้ง่ายขึ้น สร้างความแตกแยก ผู้ที่อยู่ในความสัมพันธ์เป็นพิษ อาจนำเอาพลังงานเชิงลบกลับไปในความสัมพันธ์อื่น ๆ ทำให้ความสัมพันธ์เหล่านั้นตึงเครียดหรือพังทลายลงได้ ความไม่ไว้วางใจ ประสบการณ์จากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ สามารถทำให้เราไม่ไว้วางใจผู้อื่นในอนาคต ทำให้ยากที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ ๆ ที่ดีต่อสุขภาพ
สาม ทำลายประสิทธิภาพและโอกาสในชีวิต ประสิทธิภาพการทำงานหรือการเรียนลดลง ความเครียด ความวิตกกังวล และการหมดพลังงานทางอารมณ์จากการอยู่ในความสัมพันธ์เป็นพิษ ส่งผลให้สมาธิลดลง ประสิทธิภาพในการทำงานหรือการเรียนลดลงอย่างเห็นได้ชัด สูญเสียโอกาส เราอาจพลาดโอกาสในการพัฒนาอาชีพ การเรียนรู้ หรือการเติบโตส่วนบุคคล เพราะถูกจำกัดการกระทำ ถูกบั่นทอนกำลังใจ หรือต้องทุ่มเทพลังงานทั้งหมดไปกับการรับมือกับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ปัญหาทางการเงิน บางครั้งคนที่เป็นพิษอาจควบคุมหรือบงการเรื่องการเงินของอีกฝ่าย ทำให้เกิดปัญหาทางการเงิน หรือไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ สี่ ทำลายสุขภาพกาย ความเครียดเรื้อรัง ความเครียดทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายอ่อนแอลงและเจ็บป่วยง่ายขึ้น ปัญหาสุขภาพอื่น ๆ อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพกายที่หลากหลาย เช่นปัญหาการนอนหลับ ความดันโลหิตสูง ปัญหาทางเดินอาหาร โรคหัวใจ และอาการเจ็บป่วยเรื้อรังอื่น ๆ ที่เกิดจากความเครียดสะสม พฤติกรรมการจัดการความเครียดที่ไม่ดี เราอาจหันไปหาพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เช่นการดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ หรือการกินมากเกินไป เพื่อบรรเทาความเครียดและความเจ็บปวด ห้า ทำลายตัวตนที่แท้จริงและศักยภาพ การสูญเสียตัวตน เมื่อถูกบงการ ถูกควบคุม และถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง เราอาจเริ่มสูญเสียตัวตนที่แท้จริงไป ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ต้องการอะไร หรือคุณค่าของตัวเองคืออะไร บั่นทอนความฝันและเป้าหมาย คนที่เป็นพิษมักจะบั่นทอนความฝันและเป้าหมายของอีกฝ่าย ทำให้เราไม่กล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่อยากทำ และไม่สามารถไปถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองได้ การกลัวที่จะตัดสินใจ ความไม่มั่นใจในตนเองและประสบการณ์ถูกปั่นหัว ทำให้เรากลัวที่จะตัดสินใจ หรือไม่มีความสามารถในการตัดสินใจเพื่อตัวเอง ทั้งหมดนี้ถือเป็นแรงกระตุ้นทำให้เรามั่นใจในการจากไปอยู่กับอีกฝ่าย ฉะนั้นเราควรหาวิธีทำให้ชีวิตบริสุทธิ์ผุดผ่องขึ้น และเดินตามทางของตัวเองอย่างมีความสุข การตระหนักรู้ถึงสัญญาณเป็นก้าวแรกที่สำคัญ แต่การหลุดพ้นจากความสัมพันธ์เป็นพิษนั้นต้องใช้ความกล้าหาญและความช่วยเหลือ หนึ่ง ตระหนักรู้และยอมรับ ยอมรับว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ และมันกำลังทำร้ายคุณ นี่คือความจริงที่เจ็บปวด แต่จำเป็นต้องยอมรับ อย่าโทษตัวเองและเข้าใจว่าคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่า สอง บันทึกหลักฐาน จดบันทึกเหตุการณ์ที่เป็นพิษ พฤติกรรมที่ทำร้ายคุณ และผลกระทบต่ออารมณ์และจิตใจของคุณ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น และเป็นหลักฐานหากจำเป็นต้องดำเนินการทางกฎหมาย หรือขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ สาม สร้างระบบสนับสนุน พูดคุยกับเพื่อน ครอบครัว หรือคนที่คุณไว้วางใจ ซึ่งคุณรู้ว่าพวกเขาจะให้การสนับสนุนและเชื่อมั่นในตัวคุณ การมีคนที่คอยรับฟังและให้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง สี่ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ นักจิตวิทยา ผู้บำบัด หรือผู้ให้คำปรึกษาที่เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์เป็นพิษ สามารถให้คำแนะนำ เครื่องมือ และกลยุทธ์ในการรับมือ หรือหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นั้นได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ห้า วางแผนการออกจากความสัมพันธ์อย่างปลอดภัย หากเป็นความสัมพันธ์ที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรืออารมณ์ที่รุนแรง ควรวางแผนการออกจากความสัมพันธ์อย่างรอบคอบและปลอดภัย เช่นการหาที่พักชั่วคราว การเก็บเอกสารสำคัญ และการแจ้งให้คนที่ไว้ใจทราบ หก กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน หากยังไม่สามารถออกจากความสัมพันธ์ด้วยทันที จงเรียนรู้ที่จะกำหนดขอบเขตที่ชัดเจน และสื่อสารมันอย่างหนักแน่น แม้ว่าอีกฝ่ายอาจไม่ยอมรับ แต่การที่คุณปกป้องพื้นที่ส่วนตัวของคุณเองเป็นสิ่งสำคัญ เจ็ด ฟื้นฟูตัวเอง Healing Process การหลุดพ้นจากความสัมพันธ์เป็นพิษเป็นเพียงจุดเริ่มต้น การเยียวยาบาดแผลทางอารมณ์และจิตใจที่เกิดขึ้นต้องใช้เวลาและความพยายาม หนึ่ง ให้เวลาตัวเองได้เยียวยา อย่ารีบร้อนที่จะกลับไปมีความสัมพันธ์ใหม่ หรือกดดันตัวเองให้ลืมทุกอย่าง สอง ฝึก self compassion ใจดีกับตัวเอง ให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาด และยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น สาม บ่มเพาะความเชื่อมั่นในตนเอง ค่อยๆ สร้างความมั่นใจในตนเองกลับคืนมา ผ่านการทำกิจกรรมที่คุณชอบ การตั้งเป้าหมายเล็กๆ และการประสบความสำเร็จ สี่ เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง การรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข คือวัคซีนที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวเองจากความสัมพันธ์เป็นพิษในอนาคต บทสรุป เลือกชีวิตที่คุณคู่ควร ความสัมพันธ์เป็นพิษคือภัยเงียบที่สามารถทำลายชีวิตเราได้อย่างแท้จริง มันกัดกินสุขภาพจิต อารมณ์ ความเชื่อมั่นในตนเอง และความสามารถในการมีความสุข การตระหนักรู้ถึงสัญญาณ การกล้าที่จะเผชิญหน้า และการตัดสินใจที่จะปกป้องตัวเอง คือก้าวแรกสู่การหลุดพ้น จงจำไว้ว่าคุณคู่ควรกับความรัก ความเคารพ และความสุขในความสัมพันธ์ที่เติมเต็ม ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่บั่นทอน หากคุณกำลังอยู่ในวังวนของความสัมพันธ์เป็นพิษ จงกล้าที่จะเลือกชีวิตที่ดีกว่า คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนเส้นทางของคุณ และสร้างชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสุข ความสงบ และความหมายอย่างที่คุณคู่ควร